สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Honda Civic ตัวนี้เป็นปี 1992 นะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกมั้งครับ เครื่องเดิมๆ 1,500 ซีซีหัวฉีด วิ่งยาวๆมีความร้อนขึ้นนะครับ ใครที่คิดว่าทำได้ ก็เอาไปลองดูได้ครับ เพราะราคาเพียงแค่ 23,500 บาทเอง ราคาถูกๆถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกครับ ใช้น้ำมันล้วนเกียร์ธรรมดานะครับ แอร์ยังเย็นอยู่ครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้3บาน ช่วงล่างยังดีอยู่ ลักษณะตามสภาพรถครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมด เอกสารครบครับ พรบปี 63 ดูรถบางบัวทองครับ ถ้าไม่ไกลเขาส่งให้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปหาเจ้าของตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ